สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายมาแล้วครับ พามาชมนะ เมืองไทยอุดมสมบูรณ์ครับ น่าจะเป็นแคนตาลูปครับ แคนตาลูปไม่ได้ปลูกครับ ซื้อมากินแล้วก็เม็ดโรยๆทิ้งไว้นะครับ ดูฮะออกลูกเฉยเลยฮะ หลายลูกด้วยครับ ลูกนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะ แก่หรือยังไม่รู้ น่าจะเป็นแคนตาลูปนะครับแคนตาลูป อุดมสมบูรณ์จริงๆ ประเทศไทย อะไรร่วงก็มันขึ้นนะครับ หนึ่งลูก สองลูก สามลูกนะครับ สี่ลูก ห้าลูก ดูครับห้าลูก แคนตาลูป ได้กินนะครับ ไม่ได้ตั้งใจปลูกครับ เอาเม็ด ทิ้งนะครับ ขึ้นเฉย สวยงาม แคนตาลูปที่บ้านเนิน สวยงาม สวยงามเป็นยิ่งนัก โอเคครับ ให้ชมแค่นี้แหละครับ คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ